คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทายางดำเงา MM Black ดำที่สุดใน 3 โลกสูตรใหม่ 2023 ของไม่ต้องมีสำหรับคนรักรถต้อง MM Black เท่านั้น
ตัวนี้นะครับก็มาถ่ายร่วมกับ ช่องของมิตซูนะครับของมิตซูบิชินะครับก็เป็นอีกช่องหนึ่งนะครับของมิตซูบิชินะครับที่จะมาสนับสนุนเพื่อนนะครับเพื่อนๆที่จะสนใจมิตซูบิชินะครับก็สามารถที่จะ เข้าไปชมได้นะครับ เพราะว่ามีทั้งรีวิวรถทั้งหมดนะครับว่าเป็นออปชั่นอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีการนำเสนอที่มันแบบ ครบวงจรนะครับผมอาจจะนำเสนอไม่หมดนะครับก็สามารถที่เข้าไปดูในช่องของมิตซูได้นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหน้านะครับเพื่อนๆก็อาจจะดูในส่วนของรีวิวกันเรียบร้อยนะครับว่ามันมีอะไรแตกต่างบ้างนะครับก็อาจจะมีทุกอย่างก็จะใหม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถหรือว่ากันชนนะครับหรือเฟรมรอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับหรือจะเป็นเครื่องยนต์นะครับก็ใหม่หมดนะครับทุกชิ้นก็ไม่ใช้ของเดิมเลยนะครับสำหรับรายละเอียดของรถนะครับเดี๋ยว ก็จะมีออปชั่นมากมายนะครับก็สามารถที่จะเลื่อนดูรีวิวได้ครับก็ส่วนใหญ่ก็ เดี๋ยวจะ test ไปนะครับแล้วก็บอกออปชั่นไปเรื่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ของภายในนะครับภายในเข้ามานะครับก็จะเจอในส่วนของประตูครับอันดับแรกนะครับตัวนี้ก็เป็นตัว4ประตูนะครับตัวท็อปของมิตซูบิชิครับที่มีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกนะครับเข้ามานะครับเพื่อนๆก็จะเจอที่ขอบประตูนะครับตัวนี้ก็จะมีขอบประตูที่มือจับแบบใหม่นะครับตัวนี้ก็เป็นแบบ เหมือนกับ Transformer นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็มีออปชันที่เป็น ตัวล็อกแล้วก็ล็อกประตูนะครับแล้วก็มีตัวกระจกไฟฟ้านะครับทั้ง4บานนะครับส่วนกระจกไฟฟ้าก็ยังเป็นออโต้อยู่บานเดียวนะครับก็ที่เหลือก็เป็นไม่ได้ออโต้นะครับส่วนของแผงประตูครับก็จะมีในส่วนของการบุนุ่มนะครับตัวนี้ก็จะค่อนข้างนุ่มนะครับแล้วก็สามารถที่จะเป็น soft ได้นะครับเพราะว่า นุ่มกว่ารุ่นเก่าเยอะนะครับรุ่นเก่าตัวนี้ก็จะมีพื้นที่ในการบุนุ่มที่เยอะขึ้นนะครับ หลังจากเข้ามาภายในนะครับก็จะมีในส่วนของหน้าปัดนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดหน้าจอดูครับว่า ตอนนี้ push start จะย้ายอยู่นี่แล้วครับไม่อยู่ตรงคอพวงมาลัยด้านขวาแล้วนะครับ กดทีก็จะเป็นการสตาร์ทนะครับ ก็ขึ้นว่า Mitsubishi Motor นะครับในส่วนของจอตัวหน้าก็ใหญ่เลยนะครับสามารถที่จะ ใช้งานได้คมชัดนะครับแค่ตัวหนังสือก็คมชัดนะครับสำหรับตัวหนังสือของตัว Mitsubishi นะครับแล้วก็มีหน้าปัดที่มาใหม่นะครับตัวนี้ถึงอาจจะยังไม่เป็น Full LED นะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะเป็น หน้าจอที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับแล้วก็มีเรือนไมล์ที่จัดเรียงระเบียบได้สวยงามนะครับในส่วนของบางอย่างนะครับที่ผมเห็นนะครับที่แตกต่างไปจากจุดเดิมนะครับก็คือสเกลไมล์นะครับเมื่อก่อนสเกลไมล์ของ Mitsubishi นะครับทุกรุ่นนะครับสเกลไมล์ของตัวจะมีแค่สเกลแค่200นะครับแต่ตอนนี้สเกลไปถึง220แล้วนะครับก็ เท่ากับ Isuzu D-Max นะครับที่ไป220นะครับสำหรับสเกลไมล์นะครับเมื่อก่อนถ้าเกิดเพื่อนๆไป remap นะครับไปอะไรนะครับการสเกล200นะครับที่เราไปอัด speed สูงนะครับมันก็จะทำให้ หน้าปัดไม่สามารถจะ support นะครับ มันก็จะวิ่งเกินสเกลมานะครับ แล้วในส่วนของ option ต่อไปนะครับ ในรถนะครับก็จะมีในส่วนของตัว แอร์นะครับที่ดีไซน์ใหม่นะครับ ที่แอร์เป็นแบบเป็นโนแล้วครับอันนี้ครับก็เรียงกันแบบคล้ายๆกับ Isuzu D-Max นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมี option ที่ดีกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูนะครับสำหรับฟังก์ชันก็จะมีหลายโหมดนะครับให้เลือกใช้งานนะครับ แล้วก็มีขอบที่เป็นขอบเงินนะครับ ตัวนี้สวยงามนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ปรับนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับเป็นแอร์ auto นะครับ เป็นแบบแยกซ้ายขวานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ
Okay.
ในส่วนของหน้าจอนะครับ ตัวนี้ก็หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ น่าจะ 8 หรือ 9 นิ้วนะครับ หรือ 7 นิ้วนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ เห็นว่าภาพคมชัดมากนะครับ แล้วก็การ smooth ของมันครับ เดี๋ยวผม test ดูนะครับ ค่อนข้าง smooth ได้ดีนะครับ ก็ smooth ได้ดีนะครับ อาจจะมีหน่วงนิดเดียวครับ แต่ว่าถือว่าโอเคนะครับ ในส่วนของตัวเกียร์นะครับ ก็จะมีตำแหน่งของ P นะครับ แล้วก็ RN นะครับ แล้วก็สามารถที่จะบวกลบได้นะครับ เป็นบวกลบ D บวก D ลบได้นะครับ สามารถเล่นเป็นเกียร์ manual ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของ 4 wheel drive นะครับ ซึ่งตัว 4 wheel drive ครับยังไม่มีมาขายครับในตอนนี้ครับ น่าจะมีในส่วนของปลายปีนะครับ น่าจะมีนะครับ แล้วก็โหมดต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่มีนะครับ แล้วก็มีจุดวางแก้วนะครับ ตัวนี้ครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ มาดูในส่วนของด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีเก๊ะใส่ของนะครับ ที่ใส่ด้านนี้นะครับ ตอนนี้ผมใช้ Mitsubishi Triton ตัวเก่านะครับ แล้วก็ตัวมันผ่านมานะครับ มันจะไม่มีเก๊ะบนนะครับ มันจะมีแค่เก๊ะล่างอย่างเดียว อันนี้เป็น เก๊ะแบบ slow นะครับ นะครับ ผม ในส่วนของตอนเดียวไม่มี slow ให้นะครับ ตัวนี้จะมี slow ให้ อันนี้มี2เก๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเก็บของได้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันรักษาความเย็นหรือเปล่าครับ อ๋อไม่มีครับ ไม่มีแอร์เข้ามารักษาความเย็นนะครับ ก็ถือว่ากว้างกว่านะครับ ใส่เอกสารได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วในส่วนของตัวนี้ก็เป็นแบบ พลาสติกนะครับ บุนุ่มนะครับ เป็นยางนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เย็บได้ก็ค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้ก็สวยงามนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือด้านข้างนะครับ ที่ผมชอบนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ลาย Kevlar มานะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ลาย Kevlar จริงนะครับ ก็เป็นลายที่ เป็นพลาสติกขึ้นลายมานะครับ ก็ สวยอีกแบบนะครับ เราไม่ต้องไปแต่งอะไรมากนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของปรับเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็จะมีคำสั่งใช้งานนะครับ ในส่วนของที่ขาดไปนะครับ ที่ผม หายไปตัวนี้ครับ ก็คือตัว Adaptive Cruise Control นะครับ ตัว Cruise Control ยังไม่ได้ให้มานะครับ น่าจะเป็นตัว top Athlete นะครับไปปลายปีน่าจะมีใส่มาให้นะครับสำหรับ 4 ประตูนะครับ แล้วก็ในส่วนของเก๊ะกลางนะครับดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ เก๊ะกลางก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็นุ่มอยู่นะครับ ตัวเก่าก็นุ่มอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวนี้ก็รู้สึกว่าทำได้นุ่มกว่าเดิมนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็ จะมีแผงจับนะครับ ที่เป็นลายเคฟล่าเหมือนกันครับ แล้วก็มีบุนุ่มตรงนี้นะครับ ก็มีมาให้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับ ตัวล็อก แบบ Transformer นะครับ ตัวนี้ก็สวยงามนะครับ แต่ที่มีเพิ่มมานะครับ ตัวนี้ครับก็เป็นไอคนดราม่านะครับ ว่าเป็นยุค 90 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ ตัวนี้เมื่อก่อนจะเป็นตัวใหญ่ๆนะครับล็อก ซึ่งตัวล็อกตัวนี้ครับก็มีใช้ในส่วนของ รถยุโรปหลายๆคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น BMW นะครับ หรือเป็น Benz นะครับเขาก็ใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเป็นมาตรฐานของเขานะครับ เพราะว่า เราจะรู้ในส่วนของว่าเราล็อกประตูหรือยังครับเวลาเราอยู่ข้างนอกนะครับ ถ้าตุ่มมันขึ้นมาก็แสดงว่ายังไม่ล็อกนะครับ ถ้าลากไปกับตัวนี้แสดงว่าล็อกแล้วนะครับ ก็เป็นอีกฟังก์ชันนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ แต่บางคนก็ชอบนะครับ ถือว่าบางทีก็มีประโยชน์นะครับผมตัวนี้ครับ แล้วมาดูในส่วนของภายในนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะนะครับ หนังนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าในส่วนของด้านหลังมาให้นะครับ แล้วมาดูในส่วนข้างในนะครับ เดี๋ยวเขาไม่ได้รองเท้านะครับ เดี๋ยวผมเขาจะเปื้อนนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ก็จะมี USB มา2ไทป์นะครับ ก็สามารถที่ชาร์จได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีตัวที่เป็น สามารถเสียบชาร์จได้นะครับ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ แต่ว่าไม่มี 220 โวลต์นะครับ ในส่วนของ เบาะอีกข้างนะครับ ก็จะมีกระเป๋าข้างบนนะครับ2กระเป๋านะครับ ตัวนี้ก็ สามารถที่จะใส่เอกสารหรือใส่ปากกาได้นะครับ แล้วก็มีกระเป๋าล่างอีกชั้นนะครับไปใส่ของนะครับก็ค่อนข้างดีนะครับ แล้วในส่วนของข้างบนนะครับ มาดูกันครับ ก็จะมีแอร์นะครับ ตัวนี้เป็นแอร์ที่ flow อากาศจากด้านหน้าเข้ามานะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปิด พัดลมได้นะครับ ว่ามีพัดลมแรงเท่าไหร่นะครับ สามารถปรับได้นะครับ นี่ครับ ก็จะดูดอากาศเข้ามานะครับ ก็ตัวนี้ใช้งานได้ดีนะครับ เพราะรุ่นเก่าที่ผมเคยขึ้นครับ ก็เย็นอยู่นะครับ แต่ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะเก็บ งานได้ดีกว่าตัวเก่านะครับ เพราะว่าตัวเก่ามันเหมือนมีก้อนอะไรมาติดตรงนี้ครับ มันจะไม่สวยตัวนี้ก็จะเป็นพื้นราบเดียวกันนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ช่องดูดอากาศหน่อยนะครับโผล่เข้ามานะครับ ปุ่ม off นะครับ มี off ให้นะครับ แล้วก็เปิดปิดไฟนะครับ ได้ธรรมดาครับ auto ในส่วนของเบาะนะครับ เบาะในส่วนเบาะด้านหลังนะครับ เบาะด้านหลังก็จะเป็นเบาะ เหมือนจะเป็นหนังนะครับ เป็นหนังเหมือนกับ ไม่แน่ใจว่าเป็นหนัง PU หรือเปล่าครับ ตัวนี้ก็ เล่นลายได้สวยนะครับ เป็นตะเข็บเย็บ ก็สวยงามนะครับ แล้วก็มีจุดให้นะครับ ตัวนี้ก็ตัวนี้ เขาออกแบบมาให้เป็นจุดนะครับ ตัวนี้ก็เวลาอากาศร้อนๆครับ มันจะระบายอากาศจากข้างล่างมานะครับ ความร้อนจะออกมานะครับทำให้เวลาเราจอดตากแดดนะครับ ก็ช่วยให้ออกแบบได้ดีนะครับ จะเป็นเจาะรูตอนนี้ก็มีครับ มีรูให้นะครับ นะครับ เป็นการลดความร้อนจากรถนะครับ รูนี้ครับ รูเล็กๆครับ แต่ไม่แน่ใจว่าน้ำหกอะไรมันจะเข้าหรือเปล่าครับ ในส่วนของท่านั่งนะครับ จากตัวเดิมนะครับ รู้สึกว่า ระดับนี้ของตัวเก่านะครับ ตัวนี้มันจะ ชันน้อยกว่านะครับ ตัวเก่าจะชันลงเยอะกว่า ตัวนี้ก็จะปรับชันลงน้อยกว่านะครับ แล้วก็ ทำให้นั่งปรับองศาตรงนี้เหมือนจะเยอะกว่าเก่านิดนึงครับ ก็ทำให้นั่งสบายขึ้นกว่ารุ่นเก่านะครับ แล้วก็มีเว้าในส่วนของตัวนี้เยอะขึ้นนะครับ ก็ทำให้นั่งสบายขึ้นนะครับ เว้าด้านข้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว นั่งครับวิวของด้านหน้านะครับ ในส่วนของวิวด้านหน้านะครับ ตัวรุ่นก่อนนะครับ การนั่งรถนะครับ จะเหมือนพาโนรามานะครับ คือเบาะหลัง มันจะสูงกว่า เบาะด้านหน้านะครับ แล้วทำให้เราเห็นเบาะหลังได้วิวทิวทัศน์เยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้เขาได้ปรับเหมือนกับว่าปรับเบาะหลังให้ ต่ำลงนะครับ แต่ว่ายังสูงกว่าด้านหน้านิดนึงครับทำให้วิวมันลดลงนิดนึงครับ แต่ว่าโอเคอยู่นะครับ เพราะว่า มันจะเหมือนกับราบลงกว่าเดิมนะครับ ตัวเก่าก็จะเหมือนกับว่าเบาะหลังจะชันสูงกว่านิดนึงครับ ส่วนวิวการมองด้านข้างนะครับ ก็ถือว่าวิวค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมองได้ ชัดเจนนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไป test รถกันต่อนะครับ สำหรับภายในรถนะครับ แล้วก็ออปชันต่างๆในรถนะครับ ได้รีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton นะครับ All New นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามา test กันนะครับ อัตราเร่งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ช่วงล่างเป็นยังไงบ้างครับ แล้วก็ระบบอะไรทำงานบ้างครับ ไป test กันแบบหนักๆนะครับ รอชมคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทายางดำเงา MM Black ดำที่สุดใน 3 โลก สูตรใหม่ 2023 ของไม่ต้องมีสำหรับคนรักรถต้อง MM Black เท่านั้น